สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดประชุมสัมมนาผู้บริหารสถานศึกษาทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาในการขับเคลื่อนงานบริหารทั่วไปในปีงบประมาณ 2558 ค่ะ ที่โรงแรมวาสิทธิซิตี้จังหวัดสุพรรณบุรีมีการจัดการประชุมสัมมนาผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั่วประเทศ โดยภายหลังการมอบนโยบายแก่ผู้บริหารสถานศึกษาดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าการจัดการประชุมในครั้งนี้เป็นการมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้กับผู้บริหารสถาบันการศึกษาเพื่อเริ่มต้นการทำงานในปีงบประมาณ 2558 ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มอบหมายไว้ในหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นการยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษาสู่มาตรฐานสากลการเพิ่มสัดส่วนผู้เรียนอาชีวศึกษาและการสร้างมาตรฐานการเรียนการสอนระบบทวิภาคี ตลอดจนการเร่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดสรรงบประมาณให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพื่อไปกันช่วยพัฒนาเพื่อนครูตามสถาบันต่างๆอย่างเป็นระบบ ที่สำคัญคือการจัดตั้งสถาบันอาชีวศึกษาซึ่งมุ่งเน้นการจัดทำหลักสูตรที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนในการต่อยอดอาชีพทั้งในระบบราชการและภาคเอกชนค่ะ
ไปเนี่ยเขาไม่แรงงานด้วยนะครับตรงนี้กำลังทวิภาคีทางสสดูอยู่นะครับ ในส่วนของลูกจ้างเหมือนกัน ลูกจ้าง ในช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีงบประมาณเหมือนความเร่งด่วนของอาชีวะก็คือพยายามที่จะจัดการในเรื่องงบประมาณที่มีอยู่ในปีนี้ให้เป็นไปตามแผนงานและโครงการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้ดีที่สุด พร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเริ่มต้นที่จะทำงานในปีงบประมาณ 2558 ก็เป็นโอกาสดีที่อาชีวะเราก็ได้เอานโยบายที่คสช.ได้มอบหมายเอาไว้ทั้งหัวหน้าคสช.และหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยาได้มอบเอาไว้ก็เข้าสู่การปฏิบัติในแผนปี 2558 พอดี โครงการหลักๆที่สำคัญที่มีอยู่แล้วก็เป็นไปตามนโยบายก็คือในเรื่องของ การยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษาให้มีมาตรฐานสากลนะครับที่ท่านหัวหน้าคสช.จะพูดถึงอาชีวะไทยเยอรมันนะครับของเราก็แถมด้วยญี่ปุ่นสิงคโปร์แล้วก็ ในทางประเทศจีนด้วย ในขณะเดียวกันในเรื่องผู้เรียนอาชีวะที่เราต้องการเพิ่มให้มากที่สุด ก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าผู้เรียนที่เรารับมาเนี่ยในระดับปวช.ที่เราตั้งเป้าจะเพิ่มประมาณ 9% ปรากฏว่าเราเพิ่มไม่ได้เราได้เท่าเดิม ในขณะเดียวกันปวส.ซึ่งเราไม่ได้คาดว่าจะเพิ่มอย่างมากมายกลายเป็นเพิ่มถึง 11% ถึง 10,000 คนซึ่งถือว่าเยอะมากเราก็จะได้ไปวิเคราะห์ต่อว่า มันเกิดอะไรขึ้น ในระดับปวช.และเกิดอะไรขึ้นในระดับปวส.จะได้มาปรับแผนปรับทิศทางที่จะรับเด็กในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในส่วนที่เราให้ความสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องทวิภาคีที่เราจะเน้น ให้เด็กของเราได้เรียนรู้กับสถานประกอบการ แล้วก็พยายามคุยกันว่าสถานประกอบการที่ว่าต้องเป็นสถานประกอบการที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน แล้วในปีหน้าเนี่ยเราจะลึกไปมากกว่านั้นก็คือว่า เราจะดูตามธรรมชาติ ของแต่ละสาขาอาชีพ เพราะว่ามาตรฐานของสถานประกอบการแต่ละแห่งต่างกัน มาตรฐานสาขาอุตสาหกรรมจะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นมาตรฐานสาขาศิลปกรรม ส่วนใหญ่ศิลปินก็จะไม่มีสถานประกอบการใหญ่ๆ เราก็คงต้องดู ซึ่งตรงนี้เราจะเน้นในเรื่องของการที่จะทำให้เด็กได้คุณภาพตามหลักสูตร ตรงนี้ก็เป็นตัวหลักๆ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเร่งคุณภาพ เร่งพัฒนาครู ที่เราจะให้ความสำคัญในเรื่องที่จะให้ครูแต่ละสาขาเนี่ยได้รวมตัวกัน แล้วก็พัฒนากันเอง โดยเราจัดงบประมาณก้อนไปให้เลย และให้คิดเอาเองว่าจะพัฒนายังไง อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนถามถึงก็คือเรื่องของสถาบันอาชีวศึกษา โดยเฉพาะเรื่องของปริญญาตรี เราก็ เน้นตลอดว่าเราเอาช้าแต่ชัวร์แล้วก็เอามีคุณภาพไม่เน้นปริมาณ แล้วตอนนี้ก็ไปให้ความสำคัญในเรื่องหลักสูตรว่าจะต้อง เป็นประโยชน์กับผู้เรียนที่จบไปแล้วนอกจากตอนนี้ทำเอกชนได้แล้ว เราอยากให้เป็นข้าราชการได้ด้วย ก็ต้องเร่งที่กพ.กกส แล้วก็ในส่วนของปริมาณ เราก็เน้นว่าเรารับไม่มาก มันก็ไปเข้มข้นตรงนั้นซะมากกว่า นอกนั้นก็จะเป็นการซักซ้อมวิธีปฏิบัติในการทำงานราชการว่าในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างต้องทำยังไงให้ถูกต้องตามระเบียบ ทำไงถึงจะทำงานมีประสิทธิภาพ ก็จะพูดคุยกันในครั้งนี้
ยังอยู่กันที่อาชีวศึกษาครับ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษายืนยัน การจัดตั้งวิทยาลัยเฉพาะทางในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มุ่งเน้นคุณภาพเป็นหลัก โดยเฉพาะหลักสูตรที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนครับ ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่า จากการประชุมร่วมกับ 5 องค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ยงยุทธยุทธวงศ์ที่ปรึกษาด้านสังคมจิตวิทยาคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้เน้นย้ำถึงการจัดตั้งวิทยาลัยเฉพาะทางของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยให้มุ่งเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ โดยเฉพาะมาตรฐานของสาขาอาชีพต่างๆในวิทยาลัยเฉพาะทาง อาทิ วิทยาลัยอาหาร วิทยาลัยยานยนต์ วิทยาลัยศิลปวัฒนธรรม วิทยาลัยเกษตรเฉพาะทาง หรือวิทยาลัยเกษตรสมัยใหม่เป็นต้น และในขณะนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้รับนโยบายมาปฏิบัติแล้ว พร้อมทั้งย้ำจุดยืนที่ชัดเจนว่า จะเน้นคุณภาพของผู้เรียนในทุกมิติ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบคือ รูปแบบห้องเรียนเฉพาะทาง และรูปแบบวิทยาลัยเฉพาะทาง
ทางที่ปรึกษาของฝ่ายสังคมจิตวิทยา โดยท่านศาสตราจารย์ดร.ยงยุทธ ยุทธวงศ์เนี่ยท่านเป็นหัวหน้าคณะที่ปรึกษา ได้เชิญทางกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเชิญทั้ง 5 องค์กรหลักมีท่านปลัดกระทรวงด้วยไปคุยกัน แล้วก็ในที่ประชุมเนี่ยก็มีข้อเสนอแนะว่าอาชีวศึกษาน่าจะเปิดวิทยาลัยอาชีวศึกษาเฉพาะทาง เช่นวิทยาลัย เกี่ยวเรื่องอาหาร วิทยาลัยเกี่ยวเรื่องยานยนต์ วิทยาลัยเกี่ยวเรื่องศิลปหัตถกรรม วิทยาลัยที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเฉพาะทางอาจจะเกษตรสมัยใหม่ ซึ่งตรงนี้ทางอาชีวะก็ได้รับนโยบายมาสานต่อ และมองว่าเราจะทำ2แบบ แบบแรกก็คือห้องเรียนเฉพาะทาง แบบที่2เรียกว่าเป็นวิทยาลัยเฉพาะทาง แต่คำว่าเฉพาะทางที่ว่าเนี่ยจุดเน้นอยู่ตรงที่ว่าต้องเป็นมืออาชีพ เพราะท่านใช้ว่า professional การเป็นมืออาชีพไม่ใช่หมายถึงว่าแค่ทำเป็นอย่างเดียว แต่มันต้อง มีลักษณะนิสัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสามารถในการที่จะพัฒนาฝีมือของตัวเอง พัฒนาอาชีพตัวเอง ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็บรรจุเข้าในปี 58